ทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวทั้งต่างประเทศเด้อพี่น้อง วันนี้ก็เข้ามาพบพ้อกับซองบ่าวโตเช่นเคยพี่น้องเอ้ย วันนี้บ่าวโตสิพามาเบิ่งอาการของอาหลังเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นไปแนวใดพี่น้องเอ้ย บ่าวโตก็ตั้งแต่เพิ่นรถล้มก็บ่ได้ถ่ายคลิปเพิ่นเนาะพี่น้องฮะก็ สิมารีวิวอาการเพิ่นว่าเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ไข้แน่แล้วบ่พี่น้อง กินข้าวกินน้ำกินหยังได้แน่แล้วบ่เนาะ อ่า เพิ่นรถล้มพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เจ็บหนักอยู่พี่น้อง อ่าเดี๋ยวมาติดตามรับชมนำกันเด้อพี่น้องเด้ออาหลังฝั่งลาวเพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นได้หมอไข้แน่เลยบ่ เจ็บเลยพี่น้อง เจ็บวางได้แน่วะ มุดต้นโตบ่ เจ็บมุดต้นโตเพิ่นพี่น้องเพิ่นว่า พี่ขนองพี่ก็เจ็บเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นบาดหมดพี่น้อง แบบห้อยมีดเลยเนาะ อืม เห็นสางลี่ไปวันนี้อ้ายเพิ่นเอาพากันไปแล้วพี่น้องรถบ่พอกัน เห็นไปสอนน้องคอนน่ะ ลงจะลองคลองได้บ่หมอ เป็นไปได ไม่เบี่ยงก็ไปเนาะวันนี้เนาะ สอนคอนบ่ไม่เบี่ยง วันนี้ไม่เบี่ยงก็ไปเลยพี่น้องพากันไปเนาะ ไปสอนเอาคอน
ไปแล้วจุดนักกับแม่แล้วไปสดขวัญ
อืม
สบายดีเด้อพี่น้อง
อืมไม่เบี่ยงเป็นพี่น้องแน่นอนอยู่บ่
ตอนนี้กระโดดก็ยังมาถามข่าวเรื่องแม่กับอลัง
อืม อ่า
เมื่อวานก็ได้ไปสอนขวัญเพิ่นแล้ว
อืม
ไปสอนอยู่แถวพุ่นแหละบ่อนจุดที่เพิ่น เกิดอุบัติเหตุเนาะ
เกิดเหตุเนาะ
อยู่หันก็ได้ได้พากันไปสอนขวัญแล้วก็แม่
อืม
ซีแน่แล้วก็อาบับอาพาไปนำกันพอแน่
แม่นแล้วเนาะ
เฒ่าเพ่น เฒ่าอี้
อืม
สุภาพไปนำกัน
แม่นเนาะรถบ่พอกันไปหลายคนเนาะ
ไปเบิ่งบ่จุดเกิดขึ้น แม่
<laughs> ได้กินข้าวกินน้ำได้อีกบ่แม่เพียง
กินแล้วข้าวกินน้ำได้แล้ว
กินแล้วบ่ อืม กินข้าวกินน้ำได้แล้วเนาะ
เพิ่นก็คอยไข้ขึ้นเทเล็กเทน้อยแล้วอยากเศร้าบาดเดียวกับบ่เป็นเลยเนาะพี่น้องมันคอยไข้ไปเทเล็กเทน้อยแหละ
แม่นนะ
แม่ก็ชุดที่ว่าพยายาม
อืม
ห่มให้เพิ่นน้ำแน่ห่มหน้าห่มตาก็ใส่ด้วยแกนแดงอะไรพี่น้องเอ้ยทั้งแกนแดงแล้วก็ทั้ง
อืม
นี่แหละห้องพื้นกับวานส้นน้ำแน่
อืม
แล้วก็ใบหนาด อืม อืม คอยคอยคอยลุกลุกคอยไข้ไปเทเล็กเทน้อย
เพิ่นก็ ย่างอันนี้สามมื้อเนาะแม่เพียงเนาะสามมื้อบ่
ทำอิฐ แม่นแหละ สามมื้อแล้วฮักก็ได้คืนหนึ่ง
ย่าง หาก็ได้คืนหนึ่ง
แม่นฮักก็ได้คืนหนึ่งแล้วแต่เช้าวานนี้กับบ่ไรได้เป็นสองคืน
ยัน ยันเลือดตกโครงเนาะ แม่นเลย
คืนอยู่ห้องหมอก็เฮาบ่ได้อันนั้นเด้
แม่นแล้ว
คืนแรกอยู่ห้องหมอเนาะ
มื้อหนาวเขาใส่แค่สโลมนะมื้อน่ะเนาะ
แม่นส่งสโลมแล้วก็
อืม
ปัวบาดแผลแหละ
อืมลุกได้เนาะ
ลุกได้ย่างได้ลุกได้แต่ ย่านอันนี้แหละ ถ้าเฮาบ่ห่มบ่ยำยำ ยันเลือดตกโค้งน้ำแหน่พี่น้องเอ้ย
แม่นแล้ว
ต้องในห่ม กินก็กินน้ำอุ่น
กินน้ำอุ่นเนาะ
แม่นกินน้ำอุ่น ใส่ด้วยแกนแดง
แดงแดง
แม่นแหละ
<laughs>
ธรรมชาติบ้านเฮามันมีแต่แกนแดงนะเป็นแม่อยู่กำเพราะว่าแกนแดงนี่
อืม
สำคัญเด้อพี่น้องเด้อ
มื้อน่ะก็
แม่น
ตอนเพิ่นลงมันแหละพี่น้องรถล้มก็พากันไปเนาะ
สำคัญได้ อืม
ไปโรงหมอพุ่นเลยแต่ก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ย
อืม
ก็แบบ
นับแต่แม่อยู่กำ กินแกนแดงถือกันมาพี่น้อง
ตกใจหมดเลยเนาะรถเพิ่นล้มเนาะแม่เบียงเนาะป๊าดโธ่เห็น
แม่นแหละตกใจและแม่ก็
สภาพรถพี่น้องเอ้ย
จนนอนบ่หลับ ประสาทแม่แม่ก็ได้
อืม
นอนบ่อยากค่อยรับ หันลูกเป็นหันเป็นนี่เลย
ตกใจมันเนาะเห็นมันเป็นเนาะ
แม่นแหละ
เพิ่นแบบ
ขนาดคนอื่นเป็นก็ยังมาเห็นวาดภาพยังนอนบ่หลับเลย
วางที่เจ็บแฮงนี่แม่นภายหน้าเนาะแม่เบียงเนาะ
แม่น
ทางหน้าเนาะวางหน้า
แม่นทั้งหน้า
วางตาแต่ว่าแข้งขานี่บ่อยากบ่เป็นหยังเนาะบ่อยากปานใดเนาะ
จุดเป็นบาทแต่เป็นจุดไฟจุดมันเด้
ใครแต่ใส่ทรงยีนแล้วเบิ่งเนาะ ทรงแบบทรง
ตรงน้าแน่
ทรงนาเด้
แต่เสือกับโบนาและเสือแบบ
แม่นแหละ
แพรอ่อนๆ
กินอยู่เตียงหรือกินอยู่ไส
สาวจูนพี่น้องเอ้ย นอนเผาอาหลังเพิ่นแหละ กินก็กินได้ปกติเนาะหมอเนาะ กินได้แล้วบ่กินข้าวกินน้ำหรือว่ากินได้แต่เผลอ ทางฝั่งลาวพี่น้องเอ้ย อืม กระโตก็บ่ได้เจ็บวังใดติบ่ได้เจ็บปานใดติวะ หรือว่าเจ็บแต่ภายหน้าบ่
เออนะเรื่องบ่ต้องถ่ายใกล้เลย
อืมถ่ายไกลๆยันติดเหลืองแหน่พี่น้องเอ้ยเวลาภาพยันภาพบ่เหมาะสมเนาะ เวลาเด็กเบิ่งเวลาเอาถ่ายจ้อเกิน อาจจะถ่ายเป็นผ่านๆเด้อพี่น้อง มารีวิวอาการอาหลังนี่แหละ
เออ
เป็นจั่งใดไข้แหน่แหละเนาะ
คือบ่ซื้อใส่ บ่ซื้อนะ
อืม เบิ่งพี่น้องเบิ่งรถเนาะ กงโซกเพิ่น โซกจนขดพี่น้องเอ้ย ลงจะลองคลองเนาะ โซกขดเบื้องหนึ่ง แผ่นแตกเลยเนาะ แตกเลยพี่น้องตัวนี้ สงสัยจะปีนสองสองพลิกพู้นแหละพี่น้องนี่
เขาเซโน่ไปซื้อมันกับพวก
จอดไว้เลยไอ้แดงพี่น้อง มื้อน่ะคออยากแข็งเด้อพี่น้องพอเพิ่นแปลงเลยเนาะ อืม มื้อน่ะแม่นติงบ่ได้เลยพี่น้องคอนี่มันล็อก ใส่ได้อยู่เนาะใส่ได้ปกติอยู่ การอาหลังก็ไคแหน่เลยเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำได้เลยเนาะ อาหลังเพิ่นก็มื้อหน้าเห็นว่าไปซื้อของกินแม่นบ่หมอ ไปซื้อของกินพี่น้องเอ้ย กินเพอเนาะ อ่าแม่เบี้ยงเพิ่นก็เฮ็ดหยังแม่เบี้ยง
แกงหน่อไม้เด้อ
แกงหน่อไม้บ่
แกงหน่อไม้
อืม แกงหน่อไม้พี่น้องมามาเบิ่งนำกันพี่น้องอ๋อแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
อืม
ไปไปหาแม่เบี้ยงนี่
หน่อไม้เอื้อยเพิ่นไปหา
อ
ลูกื
ม
สาวกกไปหา
สาวกกบ่มาหากับกอย่าบ่
ไปหากับพ่อย่า
อืมพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกัน ว้าเป็นตาแซ่บเลยเนาะ
อืม
เดี๋ยวกินฝีมือแม่เบี้ยงก่อนพี่น้องมื้อนี้
<laughs>
หน่อไม้หยังแม่เบี้ยงนี่
หน่อไม้อันนั้น หน่อไม้ไผ่
หน่อไม้อันนั้น หน่อไม้ไผ่บ่
เออบ่แม่นเนาะลืม
หน่อไม้หยัง
ขอโทษเด้อพี่น้องหน่อไม้บิลลี่เอามา
หน่อไม้วิเลียมา
ลืม แม่นแหละลูกลี่เอามาแต่พุ่นหัวค่ำพุ่น
อื ม หน่อไม้กระสะบ่
บ่ได้หน่อไม้ไผ่หน่อไม้ไผ่กับหน่อไม้บงกระสะแม่เอาออกหน่อเดียวกระสะ
อืม หน่อไม้กระสะ
แม่เอาออกเออ บ่กระสะแม่เอาออกมันมีหน่อเดียวเลยแม่เอาไปเผา ตัวนั้นนะ
อืม น้องบรรยากาศรอบๆบ้านก็ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย คืนนี้ก็มานั่งเฝ้าเพิ่นพี่น้อง เบิ่งเพิ่นว่าเป็นจังไดเนาะพากันก็ญาติพี่น้องอะไรมาเยี่ยมยามเพิ่น ของอา เฮาผุ่มเนาะ มาตรวจกระถ่ายใกล้บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อยันหนาวเวลา มันจะบวมขึ้นเนาะพี่น้องเวลาวันสองวันเด้อพี่น้องเวลาเกิดไปนี่ ยันภาพมันบ่สุภาพแน่พี่น้องยันติดลิขสิทธิ์เนาะ มีแต่อัปเดตอาการเพิ่นนี่แหละว่าเป็นจังไดพี่น้องเอ้ย ก็กินข้าวกินน้ำได้เลยเนาะก็ใครแน่พี่น้อง ย่านกินได้แต่ข้าวต้มนั่นแหละ เพิ่นกินเพอกินหยังได้ปกติเนาะ เจ็บแต่ ภายนอกพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวโตดก็ขอจบขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องบ่าวโตดเซโน Channel เด้อพี่น้องเอา ลาไปก่อนพี่น้องสบายดีพี่น้อง